ใครที่อยู่ในอาการอกหัก มันเป็นความเจ็บปวดทางจิตใจ ที่เกิดจากความผิดหวังในความรัก อาจถูกปฏิเสธจากคนรัก จนทำให้เกิดการเลิกรากับคนรักไป ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าความรักครั้งนี้มีปัญหา และไม่อาจสามารถหวนคืนกลับมาใหม่ได้ แต่เราก็ยังติดภาพจำและยังโหยหาความรักครั้งเก่า หากเปรียบความรักก็เหมือนกับคนที่ติดยาเสพติด ซึ่งยาเสพติดทำให้คนที่ติดมีความสุข และเมื่อเราติดยาเสพติดแล้ว เราก็มีความต้องการเสพยาอยู่เรื่อยไป แต่เมื่อวันใดที่เราคิดจะเลิกยา มันก็สุดแสนจะทรมานจากการที่ไม่ได้เสพยา หากเราตื่นรู้และอยากจะก้าวข้ามผ่านความทุกข์ เราจะต้องเข้าใจว่า เรากำลังติดกับดักชีวิต เรากำลังคิดถึงภาพจำในอดีต ความรักอันหวานชื่นที่มันได้ผ่านไปแล้ว และภาพนั้นมันไม่ได้อยู่กับเราในปัจจุบันแล้ว หากเราเข้าใจ เราก็จะรู้ว่า ภาพอดีตเป็นความทรงจำที่อาจจะทำให้เราเจ็บปวดในเพียงวันนี้ และหากเราเข้าใจและสามารถปล่อยวางให้จิตเราอยู่กับปัจจุบันได้ เราก็จะเข้าใจความจริงว่า เราต้องอยู่กับปัจจุบัน โลกแห่งความจริงมิใช่อดีตที่แสนหวานที่มันได้ตายจากเราไปแล้ว หากเราลองนั่งคิดพิจารณาในเรื่องราวที่ผ่านมา เรื่องราวความรักนี้ มันมีสาเหตุอะไรที่เกิดมาระหว่างทางบ้าง บางทีหากเราคิดทบทวนเรื่องราว เราอาจจะพบว่าความรักที่มันได้จบไป ทั้งคุณและเขาอาจมีส่วนร่วมกันทำให้ความรักมันพังก็เป็นได้ ไม่มีใครผิด และไม่มีใครถูก จงมองประสบการณ์ที่ผ่านมา เป็นบทเรียนชีวิตที่มีค่า และยอมรับความผิดพลาดกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณและเขา และไม่ควรกล่าวโทษกันและกัน จงให้อภัยสิ่งที่ผ่านมา เก็บภาพความจำที่สวยงามไว้ และยอมรับมันในปัจจุบัน เพื่อที่คุณและเขาจะได้พบกับสิ่งที่ดีกว่าอดีตที่ได้ผ่านมาแล้ว